ถอยแล้วพี่น้อง เฮ้ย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 มุนเมิด เอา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  เอา อย่าออกไป
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเด็กน้อยคึกเฮ้ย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 สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว และก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะออกมาหยังออกมาหยัง ปุ่นไปเล่นกับพี่กาแฟปุ่น เออ ไปเลยเออเล่นกับพี่เลยเฮ้ยเฮ้ยใส่เกียร์ถอยแล้วพี่น้องเฮ้ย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 มุนเมิด เอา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  เอา อย่าออกไป เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน <laughs> เฮ้ยมุนหมดวายุ เออมันคือมุน บ่ได้แท้เด็กหน่อยมาบดนี่เองกาแฟจะพาน้องออกไปกาแฟ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยะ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  เน่เน่แม่ได้นี่แม่ได้นี่ หาวล่วงแล้วหาวล่วงแล้ว อุ้ยเสียงรถมา เอ้ยเอ้ยรถมา เออ เฮ้ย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  <laughs> เสียงรถมา <laughs> ว้า ว้า เสียงรถเออ ฮึฮึอะไรถือไม้พร้อมด้วยนั่นเออเออ ลำอ้อยได้นั่นนะ เออ มีลำอ้อยด้วยนะ ระวังนะเด็กๆ หืม
พี่ปีเขาไม่กลัว
มึงมึงมึง
พี่ปีเขาไม่กลัวหมา
เฮ้ย เย็นเย็นเย็น จ้องอยู่จ้องอยู่กินอย่างนั้น เก็บดินกินด้วยเนี่ย พี่เพิ่นก็ได้ นี่องครักษ์ฮะ
พี่ถ่ายกับปีไหม
องครักษ์เข้ามาเฝ้าแล้ว องครักษ์เข้ามาเฝ้าน้องและอย่าให้น้องดื้อ ไปแล้ว
หน่อย
ไปแล้ว
ไปข้าว
ผุน กาแฟไปละผุนกาแฟ ไปเลยเด็กหน่อยไปเร็ว เอ้ยโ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 ย เออ น้องบ่ได้ดื้อน้องบ่ได้ดื้อ น้องบ่ได้ดื้อ เอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจอพี่กาแฟครูแลนโอ้
แม่สวยตลกเลย ลำมัน
มาอีกแล้ว ตามมาอีกแล้ว <laughs> ระวังนะระวังนะ <laughs> อย่าแกล้งพี่ โอ้ โห บ่มีหนาวจ้าพูดอ่ะเอ้ยโชว์อีก เอาน้ำให้แม่กินนะคะ แม่ปล่อยน้ำใส่บวกไว้ไม่มองเล่นดีคักเลยบาดนี้ มวนเขาเลย เออเออพูดอ่ะพูดอ่ะ เฮ้ยเป็นหลุมอีกแล้วดินมองนี่แก่นอีกแล้ว เปียกน้ำแล้วสร้างเหยียบแก่นเลยเฮ้อเฮ้อ ไม่ได้อาบน้ำนะคะนี่เล่นน้ำตรง แม่อ่ากินน้ำนะคะกระเปียกหมดแล้วผู้หน่อยเนาะ ตีลังกาลงซะเนาะโอ้โอ้โอ้ โอ้โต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  ยังทรงตัวได้ดีอยู่นะคะนี่ เพราะว่าหนูตัวเล็กเออ <laughs> หนูประคองตัวหนูได้ติ เออ ฝนฝน อืม อาบแป้งจ้า เออคือมักไว้มักไว้มันสิได้ผิวดำดำ อืม มวนเลย เออ แม่บอกบ่หนาวติลาว่าสัน หนูบ่หนาวดอกแม่ หนูยังมักเด้อ ไปแล้วสิไปลงอ่างแล้วบัดนี้ ลงบ่ ลงบ่อ่าง โอ้ <laughs> เอาขาลงน้ำน้ำมันเย็นแน่นบ่น้ำมันเย็นแม่นบ่หนูเลยฉี่เลยนั่นนะพูดอะพูดอะเอามือกวนน้ำก่อนพูดอะเออฉลาดเด็กหน่อยวัดธรรมดานะคะหนูเล่นสปาโคลนแล้วหนูก็จะมาล้างตัวออกจ้าอืมเย็นบ่ลูกเย็นบ่เออบ่มีหนาวเพื่อนเพื่อนอืมเอาว่ายังไงจะลงไม่ลงเอาลังเลอยู่เอาถอยแล้วเอาแบบนี้ดีกว่าเออเอาเอาจะเอายังไงเฮ้ยล้างหน้าออกเนี่ยมีแต่ขี้ตมเลยนะขี้โคลนเต็มหน้าเลยอ่ะล้างออกเร็วอืมอืมเอาว่ายังไงจะลงไม่ลงจะลงไม่ลงไม่ลงดีกว่าพี่แม่มาเล่นน้ำน้ำอ่างพี่แม่ไปแล้วไปแล้วถูเสาจ้าขั้นขั้นโอ้ไปไหนอ่างกุชชี่อ่างสปาส่วนตัวเออเออว้าวเสียงลมไหมไปโชว์ตีลังกาทวนสปาส่วนตัวจ้าหืมหืมอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะเอาละเอาละมวนกว่ามูเตสนุกกว่าเพื่อนอืมเว้ยเปื้อนเด้อ
น้องเล่นน้ำมาเหรอ
จ้านุ่นน้องเล่นขี้โคลนนุ่นเห็นพี่ซีมาเอ้ยเปื้อนนะเปื้อนนะเอ้ยเอ้ยพี่ซีกี่ปีนะสิบสิบปีกับห้าเดือนหนู <laughs> ห้าเดือนตัวใหญ่กว่าเลย นะ ไปลุยน้ำต่อ เล่นโคลนเนาะ ผู้ใดก็สิอยากจับเนาะ มันก็เปื้อนตัว หืม มันสกปรกอ่ะ ใครเขาจะจับอ่ะ เออ ไปเล่นต่อ โอ้โห โดดดากดากโดด อืม เอาที่เธอสบายใจไปเลย ใบข้าวน้อย นี่ ตาใส่หมองกล่อง ว้ายว้ายว้าย ตาเหลียกมันมันเลยเว้ย อือฮึ อือฮึ ความน่ารักสดใสของเด็กน้อยนะ ส่วน สายตา ตาเหลียกม่านม่านอยู่ ส่วน อือ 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 ลมตึง เนาะ เอา <laughs> เอา อือ ฮึบ ฮึบ อืม เฮ้ยหนอ
น้องเล่นโคลน
อืม น้องเล่นโคลน นี่ เล่นโคลนแล้วจะมาบายไผ่เนาะ บัดนี้เนาะ จะเอามาทาใครเนาะ โอ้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  หัวซักหัวขวำ มวนเขาเลย ดินแข็งแล้วบัดนี้ ขุดบ่เข้าดอกนี่ มาขุดเป็นหลุมไว้อีกแล้ว แม่ตาย เฮ็ดเป็นบวกไว้ให้ลูกเล่นน้ำแล้ว อ่างกุชชี่ อ่างส่วนตัว ใบข้าวน้อย ตะมุบตะมุบ ย่อ ย่อ มันสูง มันสูง แอบแบวกันแล้ว แอบแบวกันแล้ว แล้ว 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 เออ ลงตุ่มแล้วเว้ย เอา นั่งหันหลังโซ่แล้วบัดนี้ อืม เฮ้ย เอา คือโชว์หลัง คือว่าหันหน้ามาโชว์ เอา อืม เป็นตาตีเด็กน้อยแต่เนาะ อ่า หนูนอนอิ่มแล้วนะคะ หนูก็มาเล่นนะคะ ตอนนี้วัยหนูเริ่มเปลี่ยนพัฒนาการหนูเปลี่ยน ก็เหมือนเด็กน้อยนะคะ อ่า ตอนคลอดใหม่ๆก็จะนอนดีนะคะ แต่พอเริ่มโตขึ้นมา ก็จะปรับเปลี่ยนนะคะ อื้อ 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 เฮ็ดหยังจังสัน อื้อ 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 อืมเอ้ย เอ้ยเต็มจอ เต็มจอ นอนง่อยโพ่น เออง่อยโพ่นเออ จังเมนเนาะ มึงตาเหลียกมันมัน อืมอืมอืม อืม เออ โอบโลชั่นเลย ผิวจะได้ดำดี เอาเอาข้านลุกไปแล้ว <laughs> หัวสักกระเมียม โอ้ หืมหืม แอบเบลแอบเบลก่อนแอบเบลบนสูงบนสูง อ่ะบนสูงขึ้น โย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  โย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  ตีลังกาบ่หืมอึบอึบเออนั่งบ่ทันได้เอา เอา โอ้ย เนาะ ทั้งปีตัวเย่ เอาบนสูงดีๆบนสูงดีๆเย่ เอาบนสูงดีๆบนสูงดีๆอืม เย่ เพื่อนมีการแลบลิ้นออกมาอีก แลบลิ้นปิ้นตาอืมอืม เอาเอาเอา หงายท้องปางงางขาสีฟ้าเด้ <laughs> อุ้ย สุดๆไปเลยจ้า <laughs> พูดอะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะแม่ๆก็อย่าลืมนะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจจ้าบ๊ายบายพูดอะ พูดอะ พยายามช่วยตัวเองลุกนะ เนี่ย สำเร็จ